มาค่ะ ใครไม่เชื่อว่าอเมริกาฟลอริดามีหิมะ มาดูนี่พี่ปาจะพาไปดูค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ที่นี่อเมริการัฐฟลอริดานะคะ นี่คือหิมะจำลองหรือหิมะเทียมนะคะ ในเมื่อที่ฟลอริดาไม่มี หิมะเขาก็เลยต้องทำหิมะเทียมขึ้นมาค่ะ นี่คือบ้านคนนะคะ ไม่ใช่ที่สาธารณะค่ะ เขาทำขึ้นมาทุกปีของคริสต์มาสนะคะ ในแถวหมู่บ้านที่พี่ปลาอยู่เนี่ยแหละค่ะ ก็เลยพามาดูมันเป็นการจัดบ้านที่ได้ อลังการมากค่ะทุกคน พี่คิดว่าเขาทำเป็นการประกวดทุกปีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ที่พี่รู้มาคือ บ้านหลังนี้ภรรยาเขาเสียชีวิตไปเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว และทุกปีเขาก็ทำตามคำขอของภรรยาเขานะคะ ด้วยการ จัดไฟประดับบ้านอย่างนี้ทุกปี และในข้างหน้าบ้านเขาจะมีรูปภรรยาเขาวางไว้นะคะ แต่พี่ปาก็หลีกเลี่ยงด้วยการไม่ถ่ายรูปเขาดีกว่าเนาะ เนี่ยค่ะทุกคนค่ะ ทุกหย่อมหญ้าของ บ้านเขาเลยนะคะ เขาจะประดับประดาสวยงาม ปีนี้ เขายังไม่ได้เปิดเพลงเสียงดังนะคะ ปกติแล้วเขาจะเปิดเพลงคริสต์มาสเสียงดังมากค่ะ แล้วก็เด็กๆที่อเมริการัฐฟลอริดาเนี่ย เขาจะตื่นเต้นมากเลยนะคะ ที่จะมาในบ้านหลังนี้ เพราะว่า ฟลอริดาไม่มี หิมะนั่นเอง พอเด็กๆมาเห็นแล้วเขาจะตื่นเต้นเขากรี๊ดมากค่ะ อย่าว่าแต่เด็กเลยค่ะ ขนาดพี่นะยังกรี๊ด ในทุกที่ทุกหย่อมหญ้าเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ สวยงามมากค่ะ เมื่อกี้พี่ปาเดินผ่านคนแก่คนหนึ่งนะคะ เขาคงจะมาจากทางเหนือ เมืองเขาคงจะเป็นเมืองหนาวนะคะ เขาเห็นแล้วเขาพูดว่าเขารู้สึกเหมือนเขาได้อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีรถพาคนแก่มา วันละหลายๆคันเลยนะคะ คือพาคนแก่มาดูแสงไฟ แล้วก็มีโรงเรียนทัศนศึกษา แล้วก็มีผู้ปกครองพามา วันนี้พี่พาคุณย่ามานะคะ เพราะว่าสามีพี่บอกว่าอาจจะเป็นปีสุดท้าย อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ ก็อยากให้เห็นความสวยงามนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ สวยมากเขาจัดบ้านเขาได้สวยทุกมุมจริงๆค่ะ อันนี้คือสวนข้างบ้านตรงข้างกับโรงรถของเขานะคะ ก็จะมีรูปแกะรูปอะไรมาเดินกินหญ้าแบบนี้นะคะ ทุกคน สวยมากค่ะ ก็เนาะไม่รู้จะพูดคำไหนเขาไอเดียดีเขาทำได้ดีทีเดียวค่ะ ส่วนฝั่งนี้เป็นบ้านของเขานะคะ จะเป็น ติดกับโรงรถ ส่วนข้างโรงรถเขาก็จะวางไฟแล้วก็มีลูกบอลวิบวับอย่างนี้นะคะ ในบ้านเขาบางวันเขาก็จะเปิดโรงรถไว้นะคะ แต่คนมาเขาก็มีมารยาททุกคนเนาะ เขาก็จะไม่ก้าวล่วงไปในบ้านของเขานะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ว่าเจ้าของเขาจะอยู่หรือไม่อยู่ ถ้าโรงรถเปิดไว้ เราก็ ไม่ละลาบละล้วง เราก็เดินแค่ภายนอกนะคะ สวยมากค่ะ สวยจริงๆค่ะ เห็นแล้วก็อลังการ เมื่อกี้อีกฝั่งหนึ่งมีคนลูกประมาณ2เดือนมั้ง เขาเอาไปวางไว้ในหญ้าแล้วเขาพากันถ่ายรูปค่ะ ทุกคนน่ารักมากเลยอะ เนี่ยค่ะ คุณย่าก็ตื่นเต้นนะคะ ก็คือแบบ ถามลูกว่ามันของจริงใช่ไหม <laughs> ก็ที่พี่มาพูดเสียงเอาที่หลัง เพราะว่าเราไม่อยากจะกรี๊ดกราดตรงนั้นเนาะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เราก็อยากให้เขาแบบ enjoy ในความ ตื่นเต้นนั้นนะคะ ทุกคน ส่วนโซนนี้เขาก็เอาไอติมหรือเอาไอศครีมต่างๆ มาประดับประดาในรูปแบบเหมือนโซนเย็นโซนไอศครีมไปเลยนะคะ ทุกคน สวยค่ะ ก็เลยอยากจะแบ่งปันนะคะ อันนี้คือชิงช้าสวรรค์นะคะ โอ้ยสวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ ก็หลากหลาย พี่คิดว่าเขาน่าจะจ้าง คนฝีมือนะคะ คือมืออาชีพมาทำนะคะ ไม่งั้นไม่ออกมาสวยขนาดนี้ ดูไอศครีมโคนแต่ละอันสิคะ สีเขียว สีม่วง สีต่างๆ น่ากินมากค่ะ เด็กๆดีใจค่ะ อย่าว่าแต่เด็กเลยพี่นี่มาทุกวันนะคะ เดินมาบ้านเขา เนี่ยค่ะ บ้านเขาพี่ก็พยายามให้เห็น แบบไม่ให้มันเห็นบ้านเลขที่เขานั่นเองค่ะ ทุกคน เพราะเราไม่รู้ว่ามัน เขาห้ามไหมเนาะ ส่วนถัดไปอีกฝั่งโน้นก็บ้านหลังนี้นะคะ ที่พี่กำลังแพลนไป เขาสร้างมา2ปีแล้วยังไม่เสร็จนะคะ ก็คือกำลังทำใหม่นะคะ คนรวยก็รวยรวยรวยเอาไม่หมดจริงๆค่ะทุกคน ไฟแต่ละดวงเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะ ก็คือแต่ละปีเขาก็ใช้งบประมาณหลายแสนเลยนะคะ จากดู ที่มันน่าจะเป็นประมาณนั้นเนาะ สวยมากค่ะทุกคนค่ะ ก็เผื่อมีใครมีเงินเนาะ มีไอเดียอยากจะ ทำหิมะเทียมขึ้นมาในช่วงคริสต์มาสหน้าหนาวอย่างเงี้ย ก็ทำได้นะคะ อันนี้คือเขาติดไว้3จุดนะคะ คือ ทุก5นาทีก็จะมา คือตรงนี้มาเสร็จแล้วก็ตรงนั้นก็จะลอย คือ3ที่นะคะ สวยมากค่ะ เสมือนจริงเลยนะคะ ทุกคน พอเรายืนอยู่ตรงนี้ เพียงแต่อากาศมันไม่หนาวก็แค่นั้นเองค่ะ แค่เย็นๆเท่านั้นเอง นี่ค่ะ พี่ป๋าก็พามาดูความสวยงาม เผื่อคนมีไอเดียอยากจะจัดบ้านหรืออยากจะทำให้มันออกมาสวยแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงทางแนวเสาข้างหลังบ้าน ไอ้ต้นที่อยู่หลังบ้าน ไอ้หลังพี่เนี่ยค่ะ ขออภัยค่ะ พูดติดขัด เดี๋ยวกำลังจะปล่อยออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ปาจะรอให้ดูตอนที่มันออกมานะคะ สวยค่ะ มันเป็น อะไรที่แบบ คนที่ไม่เคยเห็นหิมะมาอยู่อย่างนี้ก็เหมือนฝันเลยนะคะ ทุกคน ค่อนข้างจะสวยทีเดียวค่ะ อันนี้พี่ปาพยายามจะถอยไปให้เห็นตรงที่มันจะออกมานะคะ ทุกคนนั่นพี่ปาจ้องใหญ่เลยอุ้ย <laughs> เดี๋ยวมองหาคุณย่ากับคุณสามีก่อนอยู่ฝั่งไหนเนาะวันนี้ สวยมากค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็เอาของสวยงามแสงไฟคริสต์มาสนะคะ จะคริสต์มาสด้วยมาแล้วมาแล้วทุกคนเห็นไหมนะ เนี่ยค่ะพอมันพุ่งออกมาเขาจะตั้งไว้ตรงนั้นนะคะ สวยมากค่ะทุกคน อันนี้ก็ติดถนนเลยนะคะบางคนเขาก็ไม่ได้ลงมาดูเขาแค่ชะลอรถ แต่สองข้างทางก็รถเต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนหิมะจริงๆไหมคะ สวยมาก พี่ไม่รู้จะพูดคำไหน ก็อยากให้ทุกคน enjoy ไปกับ หิมะเทียมหรือ หิมะที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยนะ ในช่วงคริสต์มาสสวยๆ1เดือน เราก็จะได้เห็นความสวยงามแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ห่างจากบ้านพี่5นาทีนั่นเองค่ะ ทุกคนสวยมากค่ะ เนี่ยค่ะ คุณย่ากับคุณสามีกำลังเดินมาจากอีกฝั่งหนึ่งแล้วนั่นค่ะ พี่ป่าไปแล้วค่ะ ทุกคนค่ะนำความสวยงามมาฝาก สวัสดีค่ะ